เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบ้านดอยหมอนะครับ แวะซื้อเสบียงครับลุงอ้วน เดี๋ยวไอ้ตุ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กต้องไม่ต้องไม่ต้องลงก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปช่วยลุงอ้วนเอา
ได้บอก
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวขึ้นไปจอดบนมันก็ได้ลงมา
อ่ะผมจำไว้ให้ละ เดี๋ยวลุงอ้วนฟังเตือฟังเฮียอย่างเตือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงอ้วนใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอก่อน ไปต่อ โอ้ ตรงนี้จะชันมากครับเมื่อกี้รถลุงอ้วนติด เดี๋ยวขึ้นไปต่อข้างบนครับโอ้โหเหนื่อยมาก ฮ่า โอ้ตอนนี้ขึ้นมาบนดอยบ่อฝนตกแล้ว
ตรงลงยังไง
<laughs> โอ้โห
พวกนี้ปลาเลิศปลา
ขึ้นไม่เท่าไหร่จะลงยังไง
รถลุงหนัก ลงไม่ได้
นักอันยังอ่ะมันนักผ้าห่มนี่นี่อย่างบอก
ประกอบนั่นจะมีอันนี้
มันบอกมีมันก็ที่นั่น
แต่แล้วขึ้นมาสองรอบมันเป็นยัง
ถึงแล้วครับ จุดชมวิวดอยบ่อครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกพอดีเลย ดีที่ขึ้นมาก่อนครับไม่งั้นนี่น่าจะลำบาก นี่ครับ จุดชมวิวดอยบ่อ
สบายเลยเนี่ย
วิวสวยมากครับ พายุเข้า มาวันพายุเข้า
โอ้ ไปก่อน
<laughs> ตายตายตายคืนนี้ โอ้โหดู พายุเข้าหนักมาก <laughs> รถ มาวันพายุเข้าสุดยอดเลย
หลบกัน อยู่ตรงนี้หนึ่ง
คือปัญหาเราจะลงยังไงอ่ะพรุ่งนี้
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้เจอกันที่ จุดชมวิว ดอยยะฟู หรือไอหรือดอยบ่อ พรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสดีๆเจ้าดีเขาก็จะฟ้าทะเลหมอกขึ้นข้างล่างนี่ครับที่บ้าน ดอยยะฟูนะครับ สำหรับเดี๋ยวเราจะนอนบนมือครับเดี๋ยวเราจะทำอาหารเนาะวันนี้จะทำเมนู หมู พอกดินบอกว่าจะประสบความสำเร็จก็
อ๋อ
กับ คั่วแฮมไก่ไอ้ตุ๊กใครอยากกินคั่วแฮมไก่เดี๋ยวสกกำเจอกันนะครับสวัสดีครับ กลุ่มที่ขึ้นมานัก
อย่างอย่างรถอ้วนนั่นไง
จะได้หรอเข้าโป๊ะอ่ะ
อันนี้แหละครับที่จะไปพอกหมู
ใช่แล้ว
อือหือ
มาผักลองลงไปก่อนผัก
อืม
เอาผักใส่
เฮ้ยตัวนี้มามารอแล้วเนี่ย
สงสัยมันอยาก ได้กินมั้งเนี่ย
อ๋อนี่คือห่อฟอยล์อย่างเงี้ยครับ
ห่อฟอยล์ครับ
มาปั้นแบบนี้
ยินประกบ
ปวดข้อ ก่อนมันเล่ง
ไปเจอตอนโบ๊ะ <laughs> จะมูหรือจ่า
เดี๋ยวจะ
กางเต็นท์เรียบร้อยครับ นี่ครับสามเต็นท์ครับวันนี้ จุดชมวิวดอยบ่อครับ อ๋อค่าบำรุงสถานที่บ่ได้แต่กางตั้งกางเต็นท์ที่บ่มีบ่เก็บนะครับเนาะอ๋อโอ้เอาเข้าท่าให้
แล้วก็ราคาสิบบาทนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะได้โพสต์ลงนี้ได้ว่าที่นี่ถูกดีอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วครับ สวยมากครับตรงนี้ ฟ้าหลังฝนครับ พรุ่งนี้พระอาทิตย์จะขึ้นทางนี้นะครับ อาจจะได้เห็นทะเลหมอกพรุ่งนี้ครับ
ใส่ผักลงไปมีใบจันใบกะเพราผักชีฝรั่ง
ตอนนี้ลุงอ้วนกำลังทำอาหารครับ
ทำน้ำจิ้มแจ่วปลาร้า เอากับไอ้ หมูพอกดิน ข้าวคั่วลงไป ใส่น้ำปลาร้าไปซ่องสอน ก็หน่อยอู้นัวมาละ หมูพอกดินครับโป่งโป่งโป่ง
โอ้ย
นี่ครับ ลงไปแล้ว
อุ้ยซุกแล้วนะเนี่ย
อู้พระเจ้าจอร์จ ว้าว
โอ้ไม่หน่อย ได้อยู่ได้อยู่
เจ๋ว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  อู้หมูสวยอยู่
อ
อื
ื
ม
ม
อืม
โอ้โหสวย
อืม ใช้ครึ่งเลยเนาะ ครึ่งเดียว
อืมน่าทานมากครับ
ให้พี่ตุ๊กกี้มาชิมหน่อย จิ้มไปจิ้มจริงๆ
อื
โอ้โ
ม
ครับ
ห
อืม
อืม
เป็นไงเป็นไง ใช้ได้ก่อน
อร่อยครับอร่อย
เฮ้ยน่ากินน่ากิน
อืม
อืมเต็มปากเต็มคำ
อืม ใช้ได้อยู่ อืม
มองเฮ้ย
อืม คือเอา มาล้างล้าง จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้ปะกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณ สำหรับ เอฟ ซี นะเชียงใหม่มามาต่อยหาลุงวะ
เอฟ ซีเชียงใหม่สวัสดีครับไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊ก
ครับ ไอ้ตุกมาจากเชียงใหม่คิดถึงลุงว่ะเลยมาหา แล้วก็เจอกันทริปใหม่ทริปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ